วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการที่นี่อบจค่ะพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ทุกวันศุกร์นะคะ
ครับผม
กับดิฉันเหมียวสรยาค่ะ
ผมยอดณัฐวุฒิครับ
ค่ะ วันนี้พบกับพิธีกรชายนะคะยอดนัทชิวนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะยอด
วันนี้เราอยู่กันที่สถานสงเคราะห์นะครับเป็นสถานสงเคราะห์บ้านพักคนชรานิคมเขาบ่อแก้วนะครับเป็นสถานสงเคราะห์ที่อยู่ในความดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับพี่เหมียว
วันนี้นะคะก็มีกิจกรรมอย่างช่วงนี้คืออยู่ในช่วงของประเพณีสงกรานต์
ครับ
วันนี้ค่ะท่านนายกอบจนครสวรรค์นะคะท่านก็ได้นำคณะผู้บริหารค่ะ มาทำกิจกรรมนะคะ
รดน้ำ
รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะคะที่สถานสงเคราะห์คนชรานิคมเขาบ่อแก้วนะคะที่อำเภอพยุหคีรีที่นี่ค่ะ
ครับ เอ๊ะเดี๋ยวนี้เขาเรียกพี่เหมียวเข้าไปร่วมพิธีหรือยังฮะ
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งค่ะเดี๋ยว
เข้าไปเป็นผู้ถูกรดน้ำอ๋อ
ก็จะไปนั่งรดน้ำไม่ใช่
ครับพี่เหมียวเดี๋ยวก่อนจะไปดูบรรยากาศนะครับภาพกิจกรรมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูที่เป็นVTR นะครับที่แนะนำ เกี่ยวกับกิจกรรมของบึงบอระเพ็ดนะครับที่จะมีเกิดขึ้นในวันสงกรานต์
ในช่วงสงกรานต์อย่างที่เราแจ้งคุณผู้ชมไปแล้วนะคะว่าจะมีการจัดกิจกรรมนะคะในช่วงของสงกรานต์เนี่ยกิจกรรมมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเงือก
ใช่ ใช่ครับ
ดำน้ำ
ใช่ครับเป็นเงือก
นะคะเงือกดำน้ำ
โชว์
เงือกโชว์
มีรถเขาเรียกว่ารถ EV car
รถไฟฟ้า EV ค่ะ
มารองรับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปดู VTR นะคะอยากให้คุณผู้ชมได้ไปเที่ยวกันในช่วงสงกรานต์นี้ค่ะ
เดี๋ยว ใช่ ครับไปชมกันเลย
สงกรานต์นี้เที่ยวบึงบอระเพ็ดกับงานบึงบอระเพ็ด Summer Festival ฝูงปลาพาพักร้อน ท่านจะได้พบกับกิจกรรมมากมาย เช่น การแสดงโชว์จระเข้หวาดเสียว ชมอุโมงค์ปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ และอีกหลากหลายกิจกรรม 13-17 เมษายน 2565 ณ แหล่งท่องเที่ยวบึงบอระเพ็ด จังหวัดนครสวรรค์ พิเศษสุดกับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่รอคุณอยู่ที่นี่ อาทิเช่น กิจกรรมรถไฟฟ้านำเที่ยว EV Car กว่า 30 คัน มาเตรียมรอให้นักท่องเที่ยว ได้ขับขี่ กินลมชมวิวแบบสุดคูลรอบบึงบอระเพ็ด กิจกรรมไฮไลท์พิเศษ ตื่นตาตื่นใจกับการแสดงนางเงือกโชว์ภายในอุโมงค์ปลาน้ำจืดบึงบอระเพ็ดครั้งแรกของภาคเหนือ ตั้งแต่ 13-15 เมษายนนี้ แสดงวันละ 3 รอบเท่านั้น และนอกจากนี้ยังมีการออกบูธแสดงสินค้าโอท็อปของดีของอร่อยของฝากณบริเวณถนนคนเดินด้านข้างอควาเรียมสำหรับนักชิมนักช็อปไม่ควรพลาด และที่สำคัญนักท่องเที่ยวทุกท่านต้องปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ สงกรานต์ปีนี้เที่ยวบึงบอระเพ็ดแล้วพบกันนะครับ
ดูจาก VTR แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างคะยอด
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากแต่ละกิจกรรมของอบจของแหล่งท่องเที่ยวบึงบอระเพ็ดที่จัดเตรียมเอาไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงของเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเรียกได้ว่ายังไม่เคยดูที่ไหนมาก่อนนะคะ
ใช่ ครับต้องบอกว่ามันเหมือนว่าเป็นประสบการณ์ใหม่
ใช
ของนักท่อง่เที่ยวนะครับที่จะ ได้สัมผัส นะครับที่มาเที่ยวนี้
ใช่ใครที่ยังไม่ได้ไปเที่ยวไปชมกันนะคะกับกิจกรรมเงือกโชว์ดำน้ำนะคะที่อควาเรียมหรือแม้แต่จะเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยนะคะก็ต้องพาครอบครัวไปเลยนะคะสงกรานต์นี้ยังไม่รู้จะไปไหนนะคะพากันไปได้ค่ะที่แหล่งท่องเที่ยวบึงบอระเพ็ดนะคะกับโครงการฝูงปลาพาพักร้อนนะคะบึงบอระเพ็ด
อ่าครับผม ครับ
Summer Festival
ใช่แล้วนะครับอันนี้
นะคะ
เงือกโชว์นี่เขาโชว์ยังไงบ้างครับวันวันหนึ่งมีกี่รอบ
ก็วันหนึ่งจะมี3รอบนะคะก็จะเป็น
ครับ
เขาเรียกว่าแต่งชุดด้วยเงือกนะคะครึ่งท่อน
ใช่ครึ่งท่อน ครึ่งท่อน
<laughs> ลงไปว่ายน้ำดำน้ำโชว์อยู่ใน
ครับ ไม่ง่ายเนาะดำน้ำมีไม่ง่ายนะพี่ต้องมีการฝึกฝนอย่างดีนะครับน้องๆอย่าไปลอกเลียนแบบนะครับ
อควาเรียม ไม่ง่าย ใช่ค่ะ ค่ะก็กิจกรรมนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนแล้วนะคะแล้วก็ยังมีวันนี้อีก1วันนะคะ
ใช่
15 เมษายนค่ะคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ไปนะคะก็ต้องรีบไปชมกันเลยนะคะมีเพียงวันละ3รอบและที่สำคัญเนี่ยตั้งแต่ 13 เป็นต้นมาเนี่ย มีนักท่องเที่ยวสนใจนะคะไป
ครับ
รอชมกิจกรรมนี้จำนวนมากเลยแต่หนาแน่นแต่ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าเรามีมาตรการในการ
หนาแน่น ป้องกันโควิด
ป้องกันโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นการจำกัดนะคะจำนวนของผู้ที่เข้าชม
ครับ ใช่ ครับผม
กิจกรรมในแต่ละรอบแต่ละรอบค่ะแล้วก็รวมไปถึงให้นักท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาในระหว่างที่ชมกิจกรรมอยู่ในภายอควาเรียมด้วย
ครับ ครับผมเออแล้วพี่เมียวครับมันจะมีรถ EV car
รถ EV ค่ะ
เหมือนรถกอล์ฟ รถกอล์ฟประมาณ30คันนะครับที่เขามารองรับนักท่องเที่ยวให้เราอะสามารถไปเช่าเป็นเช่านะครับเช่าแล้วขับเล่นรอบบึงบรเพชรได้
ชมวิวรอบบึงบรเพชรนะคะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมครอบครัวค่ะที่สามารถไปทำร่วมกันได้ที่บึงบรเพชรนะคะแล้วก็ยังมีอะไรอีกคะยอด
สุดชิลเลยบอกเลยครับ ใช่ใช่ครับ เออ
มี
เขาเรียกว่าเป็นการแสดงสินค้าโอท็อปครับ
การจัดจำหน่ายสินค้าโอท็อป
เป็นของดีของแต่ละอำเภออย่างเงี้ยครับมาจัดบูธนะครับข้างๆเอาเขาเรียกเรานี่เองนะครับ
ไปเที่ยวแล้วก็ยังสามารถซื้อของที่ระลึกนะคะผลิตภัณฑ์ของดีของจังหวัดนครสวรรค์ติดไม้ติดมือกลับบ้านกันได้อีกด้วยค่ะ
ใช่ อย่าพลาดนะครับอย่าพลาด
แล้วก็ จระเข้หวาดเสียว
จระเข้อันนี้เป็นถือว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกัน
เป็นไฮไลท์ของแหล่งท่องเที่ยวบึงบอระเพ็ดของเราเลยนะคะกับการแสดงโชว์หวาดเสียวนะคะที่
ครับ
ภายในแหล่งท่องเที่ยวบึงบอระเพ็ดของเราค่ะ
ใช่ ผมไปดูแต่ละรอบนี่ยังต้องแบบ <laughs> ปิดตา
<laughs> ตื่นเต้นใช่ไหม
ตื่นเต้นครับกลัว
หวาดเสียวนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ
จริงๆถ้าสงกรานต์นี้นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่รู้ว่าจะพาครอบครัวไปเที่ยวที่ไหนดีนะครับวันหยุดยาวแบบนี้ฮะแนะนำให้มาเที่ยวที่บึงบอระเพ็ดนะครับนักท่องเที่ยวจะได้ รับ
เปิดประสบการณ์
ประสบการณ์ แบบใหม่นะครับ
นะคะกับกิจกรรมต่างๆที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยชมก็สามารถมาชมได้ที่
ใช่ ครับ
บึงบอระเพ็ดนะคะ 13-15 เมษายน
ใช่
นะคะก็ยังมีกิจกรรมให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะแต่อย่าลืมค่ะจะต้องปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ
ครับ เรามาเที่ยวกันนะครับ ครับแล้วก็เมื่อเข้าสู่เดือนเมษายนครับพี่เมียวมันจะมีประเพณีสำคัญคือประเพณีอะไรครับวันนี้
เป็นประเพณีสงกรานต์นะคะหรือวันขึ้นปีใหม่ของไทยนั่นเอง
ครับ ใช่ นะครับ
นะคะก็เป็นประเพณีที่สำคัญ
ใช่มันจะมี2วันซ่อนอยู่ก็คือว่าเป็นวันผู้สูงอายุนะครับแล้วก็เป็นวันครอบครัวด้วยนะครับใน
ค่ะ
เทศกาลสงกรานต์นะครับ
วันผู้สูงอายุก็จะเป็นวันที่ 13 เมษายนนะคะส่วนวันครอบครัวนี่ก็คือวันที่
ใช่ ครับ
14 เมษายน
ครับ
แล้ววันนี้ล่ะคะย้อนวันที่ 15 เป็นวันอะไรคะ
อันนี้มันเป็นวันพญาวันครับหรือวันเถลิ่งศกนะครับถือว่าเป็นวันเริ่มต้นปีใหม่เป็นวันที่ชาวบ้านครับจะตื่นแต่เช้าเข้าไปทำบุญฟังพระ
ใช ทำบุญ
ใช่ครับเลี้ยงพระ
นะคะฟังธรรมนะ
ใช่ครับเป็น
เพื่อความเป็นสิริมงคล
ครับผมและอบจ.นครสวรรค์นะครับได้ร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์นี้ด้วยนะครับโดยทางคณะผู้บริหารนะครับจะมีการเข้าไปขอพรรดน้ำดำหัวนะครับจากท่านนายกอบจ.นะครับ
ค่ะพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศที่สถานสงเคราะห์คนชรานิคมเขาบ่อแก้วกันนะคะกับกิจกรรมรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุที่นี่ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ทางสถานสงเคราะห์นิคมคนชรานิคมเขาบ่อแก้วแล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้จัดขึ้นในวันนี้ค่ะเพื่อที่จะ
ครับ
ร่วมสืบสานประเพณีนะคะที่สำคัญในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นั่นเองค่ะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่จัดให้กับผู้สูงอายุ
ครับผม ครับ
นะคะที่อยู่ที่นี่ค่ะ
เดี๋ยวอย่างนี้ฮะพี่เหมียวในเนื่องจากเทศกาลสงกรานต์นะครับผมก็ขออนุญาต ขอพรจากผู้ใหญ่ก่อน <laughs> ให้พรผมด้วยครับ
ยินดี เดี๋ยววันนี้ย้อนจะลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะต้องพาพี่เหมียวครับเข้าไปอยู่กับกลุ่มผู้สูงอายุแล้วนะ
มาดูข่าวของเราต่อค่ะและกิจกรรมที่สถานสงเคราะห์คนชรานิคมเขาบ่อแก้วของเราในวันนี้นะคะนอกจากจะเป็นการสืบสานประเพณีไทยในช่วงของสงกรานต์แล้วเนี่ยนะคะก็ยังเป็นการส่งเสริมให้ผู้สูงอายุ
ครับ
นะคะให้ท่านเนี่ยได้ รู้สึกว่าตนเองมีคุณค่านะคะแล้วก็ยังเป็นการสร้างความสนุกสนานนะคะให้กับผู้สูงอายุสร้างความอบอุ่น
ใช่ ก็ ใช่ครับ
นะคะให้กับคุณตาคุณยายที่อยู่ที่นี่ด้วยกำลังใจ
สร้างกำลังใจเนาะเป็นการให้กำลังใจกัน
นะคะวันนี้เนี่ยที่เรามาเนี่ยก็ได้เห็นรอยยิ้มของคุณตาคุณยาย
ครับ ก็ชื่นใจนะ
นะที่อยู่ที่นี่ท่านก็มีความสุขนะคะ1ปีค่ะเราก็จะมา รดน้ำขอพรมาขอพรจากผู้สูงอายุเพื่อความเป็นสิริมงคลกันนะคะ
ครับ ครับผม และเมื่อวันที่ 13 เมษายนนะครับผมที่ผ่านมานี่เองทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็ได้ไปร่วมในพิธีสำคัญนะครับเป็นการจัดพิธีสมโภชและพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับศาลหลักเมืองนี้ตรงนี้ตั้งอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนนครสวรรค์นะครับผม
ตรงเทศบาลเชิงเขากบ
ใช่โดยเบื้องต้นครับกิจกรรมนี้นะครับจะมี
นะคะ
นายเชิดพันธ์มาศรีนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับเป็นตัวแทนของทางอบจนะครับผมโดยประธานคณะกรรมการจัดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพนะครับประจำปี 2565 ถึง 2566 นะครับนายสมบัติกิติพงศ์พัฒนาพร้อมคณะกรรมการนะครับโดยมีพิธีแบบพราหมณ์บวงสรวงศาลหลักเมืองคู่บ้านคู่เมืองของชาวนครสวรรค์เพื่อความเป็นสิริมงคลความร่มเย็นเป็นสุขและให้ประชาชนนะครับได้มาสักการะต่อเนื่องนะครับระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 เมษายนด้วยนะครับ
ค่ะเขาก็มีพิธีนะคะในการบวงสรวงพิธีสมโภชบวงสรวงศาลหลักเมืองนะคะ 12-14 เมษายนแล้วก็ในวันที่ 19 เมษายนค่ะทุกปีเลยนะคะทางคณะกรรมการจัดงานเขาก็จะมีการจัดพิธีสรงน้ำเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพค่ะโดยจะอัญเชิญองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่นะคะออกไปแห่รอบตลาดปากน้ำโพเพื่อให้ประชาชนนะคะได้ร่วมกันสรงน้ำเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ประชาชนชาวนครสวรรค์ในเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
ครับ ครับผม ครับ
โดยประเพณีกิจกรรมนี้เนี่ยนะคะก็มีท่านรองเชิดพันธ์มาศรีนะคะรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ท่านก็ได้เป็นตัวแทนของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยได้ไปร่วมในพิธี
ใช่ครับ
นะคะที่เป็นสิริมงคลพิธีนี้ด้วย นะคะก็เป็นประจำทุกปีค่ะช่วงของสงกรานต์นะคะ 12-14 เมษายนแล้วก็ 19 เมษายน
ครับ
ก็จะมีการอัญเชิญนะคะออกไปแห่รอบตลาดให้ประชาชนได้สักการะแล้วก็สรงน้ำพระ
ส่ง ส่งน้ำพระครับผม
ค่ะ และในส่วนของมาตรการคุมเข้มเรื่องของอุบัติเหตุในช่วงของเทศกาลสงกรานต์แน่นอนว่าเป็นช่วงที่มีการเดินทางมากเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า
ครับผม ใช่ รถเยอะมาก
รถเยอะเป็นการเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือว่าไปท่องเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะเพราะว่าเป็นวันหยุดยาวนะคะทางจังหวัดนครสวรรค์เองค่ะก็ได้มีการจัดตั้งศูนย์นะคะร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะคะปี
ๆครับ ครับ
2565 ค่ะ ช่วงควบคุมเข้มข้น 7 วันนะคะแห่งความปลอดภัย ก็ระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายนก็ยังเหลืออีก 2 วันนะคะที่
ใช่ใช่ครับผม
เรายังคงต้อง มาตรการเข้มนะคะสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะเพราะว่าจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นจังหวัดที่เป็นประตูสู่ภาคเหนือปริมาณรถมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเส้นทางสายหลักหรือแม้แต่ถนนเส้นเลี่ยงเมืองเองก็ตามนะคะ
ครับ ใช่ครับรถเยอะมากๆเลยในตรงสี่แยก ครับ คือถ้าไม่จำเป็นจริงก็ให้ไปทางเลี่ยงเมืองดีกว่านะครับเพราะว่าเข้าเมืองรถจะติดมาก
รถจะติดมากนะคะแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรเองหรือว่าเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็มีการ
อ่า
ระบายนะคะปริมาณรถให้สามารถที่จะคล่องตัวได้นะคะก็ในส่วนของจังหวัดนครสวรรค์เองค่ะก็ยังมีการบูรณาการกับทุกภาคส่วนเลยนะคะดำเนินการตามมาตรการทั้ง4ด้านค่ะที่สำคัญเลยก็คือมาตรการลดปัจจัยเสี่ยงด้านถนนและสิ่งแวดล้อมนะคะมาตรการด้านลดปัจจัยเสี่ยงด้านยานพาหนะมาตรการด้านผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยมาตรการด้านการช่วยเหลือหลังเกิดอุบัติเหตุและมาตรการด้านการบริหารจัดการค่ะซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะก็ได้ร่วมในพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในทุกๆปีค่ะเพื่อที่จะร่วมรณรงค์การเกิดอุบัติเหตุค่ะ
ครับผม ครับ
และสำหรับการดำเนินการป้องกันนะคะและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงของสงกรานต์ปีนี้ค่ะจังหวัดเองให้ความสำคัญใน2ประเด็นนะคะยอดมีอะไรบ้างคะ
คือประเด็นที่1นะครับการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนครับคือเป็นการลดจำนวนการเกิดอุบัติเหตุนะครับผู้บาดเจ็บและลดจำนวนผู้เสียชีวิตให้เหลือน้อยที่สุดด้วยนะครับส่วนที่2นะครับก็คือการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรครับให้แก่ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับที่ผ่านมายังนครสวรรค์นะครับให้ได้รับความปลอดภัยด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็จุดตรวจนะคะจุดหลักจุดบริการด่านชุมชนค่ะก็จะต้องมีการดำเนินการตามมาตรการป้องกันลดอุบัติเหตุเนี่ยควบคู่ไปกับมาตรการของสาธารณสุขค่ะในการป้องกันการระบาดของเชื้อโควิด -19 ค่ะ
ใช่ ครับผม ครับพี่ครับส่วนภารกิจอื่นๆนะครับของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ มีการเข้าร่วมการเป็นคณะกรรมการโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับเพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ของ OTOP ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
โดยนางกาญจนาชัยพรหมครับผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมนะครับพร้อมด้วยพันจ่าเอกไพฑูรย์เกี้ยวเพ็งนะครับหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป ของกองสวัสดิการสังคมนะครับเป็นตัวแทนของท่านนายกอบจ.นะครับซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้ Knowledge Based OTOP หรือ KOB จังหวัดนครสวรรค์นะครับโดยนายปรีชาเดชพันธ์นะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นะครับเป็นประธานในงานนี้ด้วยนะครับ งานนี้นะครับจัดอยู่ที่ลานโปรโมชั่นนะครับห้างวีสแควร์นะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ งานนี้จัดขึ้นโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครสวรรค์และอบจ.นครสวรรค์นะครับได้ร่วมกันเป็นคณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้ KBO นะครับจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อพัฒนายกระดับนะครับของสินค้า OTOP ด้วยนะครับเบื้องต้นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมันมีประมาณ 20 ผลิตภัณฑ์ที่เข้าสู่กระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับโดยคณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้ KBO จังหวัดนะครับให้มีคุณค่ามาตรฐานมีบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมสามารถเพิ่มมูลค่าสร้างนวัตกรรมเชิงสร้างสรรค์และเป็นที่ต้องการของตลาดได้ ครับผม
ค่ะ และไปดูภารกิจอีกหนึ่งภารกิจนะคะซึ่งทางสมาคมศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ค่ะก็ได้เข้าพบนะคะท่านนายกอบจ.ค่ะเพื่อที่จะนะคะหารือนะคะเป็นการประชาสัมพันธ์โครงการค่ะที่จะเป็นการส่งเสริมนะคะด้านของสุขภาพแล้วก็ยังเป็นการช่วยเหลือเนี่ยสำหรับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยที่เรียนดีประพฤติดีแต่อาจจะประสบปัญหาด้านของการเรียนค่ะ
ครับ ครับผม ใช่
โดยที่ห้องประชุมศูนย์สั่งการและควบคุมการปฏิบัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะท่านพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์กับคณะของผู้บริหารค่ะก็ให้การต้อนรับนะคะนายปิยชาติอ้นสุวรรณนายกสมาคมศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ค่ะเพื่อ ในการเข้าพบที่จะประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับโครงการส่งเสริมสุขภาพ 10,000 แคลอรี่ 1 ปีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะก็มุ่งหวังที่จะให้ทุกคนนั้นได้หันมาดูแลเรื่องของสุขภาพนะคะออกกำลังกายแล้วเป็นการส่งเสริมการดูแลสุขภาพลดภาวะอ้วนลงพุง
อืม
นะคะ
ครับผม
ช่วยไม่ให้เกิดโรคต่างๆในอนาคตลด
อันนี้เน้นนะฮะเน้นนะ
อ้วนลงพุงนะคะและสำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการนี้เลยนะคะคุณผู้ชมก็เพื่อจะตั้งขึ้นที่จะเป็นกองทุนนะคะในการช่วยเหลือนักศึกษาที่ประพฤติดีแต่ประสบวิกฤตฉุกเฉินที่อาจจะต้องออกเรียนกลางคัน
ครับ
นะคะให้ได้เรียนต่อจนจบการศึกษาค่ะอีกวัตถุประสงค์หนึ่งนะคะก็คือเรื่องของการส่งเสริมและสนับสนุนให้ทุกคนนั้นได้มีโอกาสออกกำลังกายมากขึ้นและก็ต่อเนื่องเป็นการเผยแพร่ชื่อเสียงให้กับทางมหาวิทยาลัยด้วยนะคะสร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์กับศิษย์เก่าและก็ประชาชนค่ะกิจกรรมนี้คาดว่าเบื้องต้นนะคะน่าจะจัดขึ้นในช่วงประมาณเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ
สนใจไหมครับพี่เมียว
สนใจค่ะเป็นกิจกรรมดีๆ
ลดพุง
ลดพุงยอดต้องไปร่วม
ก่อนจะลดพุงลดอาหารกลางคืนก่อนครับ
<laughs> ค่ะ เพื่อสุขภาพนะคะก็เดี๋ยวต้องคอยติดตามกันนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆของมหาวิทยาลัยราชภัฏนอกจากว่าเราจะได้เรื่องของการดูแลสุขภาพแล้วนะคะอ้วนลงพุง
ครับ
นะคะก็ยั
เน้นเลยนะครับ
<laughs> งได้เป็นการช่วยเหลือนักศึกษานะคะรุ่นน้องๆนะคะ เราเป็นศิษย์เก่าเนี่ยก็ต้อง
ครับ
ร่วมมือนะคะช่วยเหลือ
จริงๆคนอบจของเรามีนักวิ่งหลายคนนะ
ค่ะ
ผมเห็นโอ้โหไปวิ่งแล้วผมเจอหลายคนเลย
สุขภาพดีนักกีฬาเยอะค่ะอบจ.นะคะ
สุขภาพดีนักกีฬาเยอะมากนะครับ และอีกหนึ่งภารกิจสำคัญครับพี่เมียเป็นภารกิจเจาะบ่อบาดาลนะครับของฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าสัปดาห์นี้ไปที่ไหนกันบ้างนะครับ
ค่ะ
ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับของอบจ.นครสวรรค์นะครับติดตามดูแลเครื่องสูบน้ำพื้นที่หมู่ 5 บ้านทับลุ่มนะครับตำบลวังบ่ออำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับเพื่อเร่งสูบน้ำเข้าสระวัดทับลุ่มนะครับที่ประชาชนนะครับใช้ดื่มกินหรืออุปโภคบริโภคนะครับดำเนินการเป่าล้างบ่อน้ำบาดาลพื้นที่หมู่ที่ 16 นะครับบ้านหนองน้ำแดงและหมู่ที่ 25 บ้านหนองนาตำบลบ้านไร่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์รวม 3 บ่อนะครับ ส่วนพื้นที่หมู่ที่ 11 นะครับบ้านหนองแฟบนะครับตำบลบ้านไร่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับมี 2 บ่อนะครับขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลภายในบริเวณวัดท่าตะโกหมู่ที่ 7 ตำบลยางขาวอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์นะครับความลึก 29 เมตรปริมาณน้ำ 20 คิว ประชากรนะครับผู้ใช้น้ำ 133 ครัวเรือน 400 คนนะครับ และภารกิจในการสนับสนุนติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อบรรเทาการเดือดร้อนนะครับให้กับประชาชนที่ประสบภัยแล้ง โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับสนับสนุนเครื่องสูบน้ำจำนวน 1 เครื่องนะครับเพื่อดำเนินการสูบน้ำเข้าสระประปาหมู่บ้านนะครับในเขตพื้นที่หมู่ที่ 3 บ้านช่องแกะ ตำบลวังมหากรอำเภอท่าตะโกครับ
ค่ะก็ตั้งแต่ 24 มีนาคมจนถึง 8 เมษายนนี้นะคะการดำเนินการ การติดตั้งเครื่องสูบน้ำเนี่ยนะคะก็สามารถช่วยเหลือประชาชนได้รับประโยชน์ไปถึง
ครับ 600
670 คนนะคะ
ครับผม
224 ครัวเรือนด้วยกันค่ะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะและตลาดนัดอบจนะคะก็เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะจะเป็นศูนย์กลางนะคะในการ
ครับ
สินค้านะคะชุมชนจากจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ของดีนะครับ
ของดีของจังหวัดนครสวรรค์นะคะแล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการในจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยได้มีช่องทางในการจำหน่ายสินค้าจำหน่ายผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะกันที่เพจตลาดนัดอบจนะคะก็เข้าไปสนับสนุน
ครับ ครับ
ผลิตภัณฑ์ของดีของท้องถิ่น
ครับ
ของผู้ประกอบการในจังหวัดนครสวรรค์
เบื้องต้นทางอบจครับก็จะไปเสาะหานะครับเหมือนเป็นเสาะหาผลิตภัณฑ์ที่เหมือนกับว่า
ค่ะ
เข้าไม่ถึงการประชาสัมพันธ์นะครับทางอบจก็จะไป
ค่ะ
หาข้อมูลนะครับเพื่อทำเป็นVTR มาให้ผู้รับชมนะครับ
ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะว่าในจังหวัดนครสวรรค์ของเราเนี่ยยังมีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้อยู่
ครับผม ใช่ใช่
นะคะก็สามารถเข้าไปชมกันได้อย่าลืมนะคะเพจตลาดนัดอบจนะคะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ และองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะขอเชิญชวนประชาชนนะคะในการร่วมมือร่วมใจกันชำระภาษีค่าธรรมเนียมท้องถิ่นให้ตรงเวลาค่ะ ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะมีอำนาจหน้าที่ในการจะเก็บรายได้จากภาษีนะคะค่าธรรมเนียมแล้วก็รายได้อื่นๆเพื่อที่จะนำไปพัฒนาท้องถิ่นและบริการสาธารณะแก่ประชาชนให้ครอบคลุมพื้นที่ทั่วทั้งจังหวัดนครสวรรค์ค่ะท้องถิ่นดีภาษีช่วยท้องถิ่นสวยภาษีสร้างภาษีน้ำมันนะคะสามารถยื่นแบบรายการและชำระภาษีได้ภายในวันที่ 20 ของทุกเดือนค่ะภาษียาสูบนะคะยื่นแบบรายการและชำระภาษีได้ภายในวันที่ 20 ของทุกเดือนเช่นเดียวกันภาษีโรงแรมค่ะยื่นแบบรายการและค่าธรรมเนียมภายในวันที่ 10 ของทุกเดือนค่ะคุณผู้ชมนะคะสามารถยื่นแบบรายการและก็ชำระภาษีได้ที่ฝ่ายเร่งรัดและจัดเก็บรายได้กองคลังองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะหรือโทรศัพท์หมายเลขนะคะ 056803569 ต่อ 402 ถึง 404 นั่นเองค่ะ
กับสถานการณ์โควิด -19 นะตอนนี้นะครับทางเรานะครับยังต้องปฏิบัติตนตาม มาตรการนะครับป้องกันโควิด
มาตรการ
-19 นะครับอย่างเคร่งครัดนะครับใส่แมสกันหมั่นล้างมือตรวจให้ไว
ใช้ไทยชนะนะคะเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ค่ะ
ขอบคุณครับ
และสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการที่นี่อบจ.แล้วนะคะเราสองคนพร้อมกับทีมงานนะคะก็ต้องลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้กับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะคะอย่าลืมค่ะคุณผู้ชมค่ะติดตามรายการที่นี่อบจ.ข่าวสารภารกิจต่างๆขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้ทางเพจ
ครับ
Facebook นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และ
ช่อง YouTube
ทาง YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เช่นเดียวกันค่ะและเนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์และวันขึ้นปีใหม่ไทยในปีนี้นะคะเราสองคนค่ะในนามของรายการที่นี่อบจ.ค่ะก็ขอให้คุณผู้ชมนะคะหลังจากที่เดินทางไปท่องเที่ยวหรือกลับภูมิลำเนากลับบ้านกันแล้วนะคะก็ขอให้เดินทางกลับไปทำงานนะคะไปเรียนไปทำงานกันด้วยความปลอดภัยแล้วก็มีความสุขนะคะตลอดในช่วงของปี
ครับผม ครับ ครับผม
2565 นี้แล้วก็ตลอดไปค่ะ
ครับเดี๋ยวก่อนจากกันไปตรงนี้ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ทำไมคะ
ขออนุญาตครับวันนี้เดี๋ยว <laughs> สงกรานต์นี้เดี๋ยวผมขออนุญาตรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ก่อน <laughs> ครับผม
ทำไงคะ
อันนี้คือเราขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กรานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้า